รถมือ 2 สภาพดีปี 2014 เลขไมล์ไม่ถึงแสน นี่ครับ Toyota ALTIS เครื่อง 1.8 เป็นตัว S นะครับ ซึ่งคันนี้วัสดุอุปกรณ์ไม่มีแตกไม่มีหักเดิมโรงงานเกือบหมดไฟเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อย เรื่องของสเกิร์ตนะครับ รอบคันเดี๋ยวออมไปดูเรื่องของล้อแม็กตัวนี้จัดล้อแม็กแบบธรรมดาให้เรียบร้อยนะครับ บอกเลยเดิมๆจากโรงงานไปเลยยางนะครับ ถ้าต่ำกว่าปี 23 ผมเปลี่ยนให้เลยไปดูข้างๆออมไปพาไปเลยนะ ตัวนี้เรื่องของสีนะครับขัดให้ใหม่เอี่ยมๆนะครับ ตัวนี้มีการเคลือบแก้ว 0.2 ไมครอนนะครับ ฟิล์มติดให้ใหม่รอบคันด้านหลังสภาพดีนะครับ มีสปอยเลอร์ 1 อันเห็นไหม แบบเป็น ducktail เล็กๆ นี่ไฟด้านหลังของเดิมนะครับ 2 ก้อนเห็นไหมครับ แล้วก็ความปลอดภัยมีเรื่องของเซ็นเซอร์ 2 จุด ย้ำอันนี้คือรถมือ 2 ถ้าเพื่อนๆมองว่าเป็นรถมือ 1 มองใหม่เป็นมือ 2 ไปดูด้านใน นี่ครับ เป็นตัว 1.8S นะครับ เครื่องยนต์ 1.8 และเป็นรุ่นย่อยตัว S ข้อดีก็คือนี่ระบบพวงมาลัยมี paddle shift ด้วยนะครับ นี่ตอบสนองในการใช้งานนะครับ kick down kick down ได้เลยพวงมาลัยก็ยังใหม่อยู่สภาพคอนโซลต่างๆ เล่นใหม่เอี่ยมขนาดนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่แต่ผมบอกเลยราคาไม่แพงครับ แต่ผมขอรีวิวแป๊บหนึ่งหน้าจอวิทยุนะครับ เป็นเรื่องของดิจิตอลนะครับ แล้วก็มีปุ่มอนาล็อก เครื่องเสียง นี่เครื่องเสียงก็ใช้งานได้โอเคเลยไม่มีตำหนิแอร์นะครับเป็นดิจิตอลแล้วก็เป็นปุ่มอนาล็อกเกียร์เป็นแบบ CVT นะครับอุปกรณ์เสริมต่างๆ ก็มีครบเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูฝากระโปรงกันนิดนึง โอ้โหวันนี้สุดจัดประหลัดบอกนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะเพื่อนๆนะคันนี้พูดเลยว่าเป็นรถที่เขาใช้เดินทางกันจริงๆค่ะเพื่อนๆเอาไปต่อยอดหรือว่าใช้งานอย่างเงี้ยได้สบายๆเลยเพราะคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมานะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูปุ๊บนะครับตัวนี้เครื่องสวยๆใสๆ <laughs> โทษทีตัวนี้เครื่องสวยๆนะครับไม่มีแบบว่าน้ำมันเยิ้มออกมานะครับล้างคาสปาเรียบร้อยโครงสร้างนะครับคันนี้ได้ทั้งหมด 5 ดาวนะเพราะโครงสร้างสวยอันนี้มีประวัติการทำสีให้ความมีความสวยงามนะครับเม็ดสปอร์ตคาหน้าต่างๆ คือเดิมๆจากโรงงานหมดนะครับยกเว้นการทำสีเพื่อความสวยงามนะคันนี้มีเก็บสีมาผมเรียนตามตรงอย่างนี้ดีกว่ามาครับผมเรื่องของราคากันแล้วนะจ๊ะราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 349,000 บาทครับตัว S ราคาแค่นี้เองเลขไมล์ไม่ถึงแสนหาอย่างยากแล้วเป็นผู้ครอบครองรายเดียวด้วย รับประกันนะครับเครื่องยนต์ชุดเกียร์สูงสุด 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรรับประกันโครงสร้าง 100% รับประกันไมล์แท้ 100% นะครับหากใครที่อยู่ละแวกลำลูกกาหรือติดเส้นนิมิตใหม่จังหวัดปทุมธานีเรียนเชิญครับร้านมาริโอ้มอเตอร์ทดลองขับก่อนเจอกัน